ตอนนี้กำลัง <laughs> กำลังเหนื่อย นั่งพักก่อน ได้นิ้วเดียวอิดแล้วอะ <laughs> แล้วไม่ได้มันจะได้เป็นกิโล นี่มันจะอ๊อปป๊อปแอบแป๊บ หน่วยนิ้วนิ้ว แล้วเราจะหิวพอพอ เฮ้ย กันหน่อยน้อยๆเราก็เก็บเอะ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  แล้วก็ร้อนอ่ะ เปิดละเมอแล้วนี่ อิด หน่อย โอ้ นอน <laughs> นอนเก็บ <laughs> นอนเก็บก็มีเพราะมันอิด <laughs> มันเยอะแยะ มี มีมีเอ้ามีน้ำพกมากิน โอ้ ยุงบวก ตอบกูอยู่หัน ลมบดี อ่ะ นั่งเปิดละเมอละโอ้ย ยุงนี่ก็แกล้งแล้ว นั่งอยู่กับตี้เก็บ ลูกก็เป็นเจอี้ งามกว่า เวิ้งว้าง เหลืองไปด้วย ถ้าคนอื่นเปิ้นมาเก็บเปิ้นมาเก็บหมด <laughs> เฮาเก็บได้เป็น วันสองวันบ่หมดสักเตื้อ เก็บข้ามยงข้ามอย่าง มันอิดแล้วเนาะ มันไม่ใช่สะน้อยนะเก็บเนี่ย ยกก้นขึ้นก็ยกก้นลง การพ่อง <laughs> บ่ไหว <laughs> ลุก ลุกบ่ขึ้น <laughs> โอ้ย การ ลุกบ่ขึ้นก็การ ยุงก็ตอมแม่เฮ้ย ขอการโอ้ยน้ำไปเรื่องไหนปุ๊บมาโอ้ย โอ้ ไผเข้ามาหาผลไม้สวีเดน ไม่ใช่ง่ายๆนั่น กว่าจะได้แก่นสองแก่น แก่นสองแก่นกำพุกกำพุก มันต้องทอดแทดไปนั่นเลย เก็บโอ้ยยุงเอ้ย มันจะต้มข้าพเจ้าไปจนถึงไหนเนี่ย เฮ้ย มาคนเดียวทุกวัน เดี๋ยวปีใหม่เราจะไปแอ่วบ้านนะ <sighs> ผิด <laughs> แกนเอาเห็นเลย แน่นอน ทอดแทด ทอดแทดไปเรื่อยๆ <laughs> มีปะเลอะ มีเยอะแยะ โอ้ย เอายอกกำสองกำสามกำสี่อะ เก็บไปเรื่อยๆ เดินหน้าไปเรื่อยๆ แกนเอา คุกเข่า ต้องยอมเปื้อนหมดเลยเพราะว่า ต้องใส่เตียวแบบน้ำบ่เข้าอ่ะ กันยุงขบ ต้องมียากันยุงด้วยนะ ยุงนี่มัน มันตึงจะขบเฮาติกๆมันมีไผมาแตนเลือดให้มัน มันเลย มันเลยดูแต่งจะขบเฮา โอ้ย นั่งแล้วลูก เพื่อละเมอลูกบ่ขึ้น <laughs> เดี๋ยว ยุง เยอะเหลือเกิน กำลังได้แต่อีอยู่ เราต้องเอาสักประมาณ สองกิโลขึ้น มาถึงสองกิโลบ่ปิกบ้าน <laughs> เนาะ <laughs>